สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรายังมามองเขมรกันอยู่นะครับ ในอดีตการพัฒนาของเขมรจะยืนอยู่ในเรื่องของเกษตรเป็นหลักนะครับ เพราะเขมรมีพื้นที่ทางด้านการเกษตร แล้วก็เป็นประเทศที่พัฒนาทางด้านการเกษตรมาแต่โบราณโบราณ แต่ตอนหลังนั้นก็มีเกี่ยวข้องเข้าไปสู่ทางด้านธุรกิจการท่องเที่ยวและบริการ เพราะว่าเขมรมีประวัติศาสตร์มีวัฒนธรรม ทำให้รายได้ของประเทศเขมรมีรายได้เสริม แต่ตอนหลังมานี้มีการลงทุนจากต่างประเทศค่อนข้างเยอะ ทำให้การลงทุนในเชิงของอุตสาหกรรมก็ขยายตัวขึ้นครับ อุตสาหกรรมของเขมรขยายตัวขึ้นนั้นเป็นเพราะมีการแปรรูปหรือเรียกว่ามีการลงทุนทางด้านจากจีนครับ เรื่องแรกเลยที่จีนเข้าไปอยู่ในเขมรแน่นอนครับ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานจำนวนสูง ก็คืออุตสาหกรรมทางด้านสิ่งทอและเสื้อผ้า ตามมาด้วยเกษตรแปรรูปครับ ประเทศจีนวันนี้กำลังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรแปรรูปในเขมรครับ สิ่งหนึ่งวันนี้ที่ประเทศจีนนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยค่อนข้างจะเรียกว่ามากที่สุดก็คือยางพารา แล้วก็แป้งมันสำปะหลัง ฉะนั้นตรงนี้แหละครับเป็นเหตุที่ทำให้ประเทศจีนได้มีการลงทุนอยู่ในเขมรก็คือปลูกไร่มันสำปะหลัง แล้วในขณะเดียวกันก็ยังมีการส่งเสริมให้ปลูกยางพาราหรือแม้กระทั่งปาล์มน้ำมัน และความสำเร็จเหล่านั้นก็ได้ขยายตัวไปสู่ประเทศจีน ประเทศจีนได้มีการขยายตัวสิ่งเหล่านี้จากเกษตรเป็นเกษตรแปรรูปนั่นเองเพื่อที่จะส่งสินค้ากลับไปสู่ประเทศจีน เพราะว่าประเทศจีนมีการใช้สินค้าเหล่านี้เป็นจำนวนมาก และเมื่อจีนมีตลาดภายในของตัวเอง นักธุรกิจจีนก็ออกมาแล้วก็มาลงทุนหรือมาผลิตเองในต่างประเทศนั่นเองครับ อีกอันหนึ่งก็คือระยะหลังนั้นประเทศไทยมีปัญหาเกี่ยวกับน้ำท่วม เกี่ยวกับค่าแรงสูง แล้วก็ที่สำคัญก็คือการขาดแคลนแรงงาน วันนี้มีโรงงานญี่ปุ่นหลายโรงนะครับที่ย้ายฐานการผลิตที่ใช้แรงงานสูงไปสู่เขมรครับ ในประเทศไทยวันนี้ไต้หวันขยายการลงทุนไม่สูงเหมือนในอดีต ไต้หวันลงทุนในเวียดนามในเขมรขยายตัวขึ้น เพราะว่าไต้หวันนั้นใช้แรงงานสูง สิ่งเหล่านี้แหละครับที่กำลังนำเขมรเปลี่ยนแปลงจากเกษตรกรรมและการท่องเที่ยวก้าวไปสู่อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมของเขมรจะไปได้ดีขนาดไหนนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของแก๊สธรรมชาติครับที่อยู่ในอ่าวไทยเรียกว่าเป็นแหล่งกำเนิดหรือเป็นแหล่งที่จะส่งพลังงานให้กับอนาคตที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของปิโตรเคมีล่ะครับนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับในเขมรที่เราต้องจับตาดูว่าเขมรนั้นกำลังพัฒนาอุตสาหกรรมไปอย่างมากเลยทีเดียวครับ